ถามว่าติดสวยขึ้นจริงหรือเปล่า
มันเป็น fake news ครับมันเป็น fake ที่มันเพิ่งแต่งตั้งมาเมื่อกี้ผมแบบงงมาก
เขาจะไปประกวดในมิสแกรนด์
อารมณ์พี่
เออ
ปีหน้า
ไม่ใช่นะครับ
ลูกปากบอสณวัฒน์ไปด้วยนะครับ
ใจเย็นๆ ไม่ใช่นะครับทุกอย่าง มันแต่งขึ้นมาครับ
เห็น
ใครแต่ง
มันนี่
โพสต์ไปนวดหน้าไปอะไรเงี้ยสวยขึ้น
คือ ก่อนที่เราจะไปเข้าคลินิกทำหน้าได้คือเดินตามNookThanadonครับเพราะว่าเขาชอบเข้าคลินิกหมอแล้วก็อยากรู้ว่าเป็นยัง
เออ
เพราะว่าตายแล้วเข้าเราเฉยเลย
ไง
เออ
แล้วทำไมช่วงนี้ถึงแบบว่าหันมาดูแลตัวเองอ่ะ
ดูแลตัวเอง
ก็เรื่อยๆแบบว่าคิดว่าแบบอายุเยอะขึ้นแล้วด้วย ก็เลยแบบว่าอยากดูแลตัวเองไม่ว่าจะเป็น ดูแลแบบผิวด้วยเพราะ
ผิวพรรณ
ว่าเราไปแข่งรถมันก็ดำ
เผื่อมีโอกาสดีๆเข้ามา
เดี๋ยวมีโอกาสแล้ว
ก็จะได้ทันใช้งาน
หรอ
เราดูแลอะไร
หมวนั่ง
เรามีอะไรเป็นพิเศษ
ก็เหมือนแบบชอบกินวิตามินเพราะว่าจะได้เสริมภูมิต้านทานของร่างกายด้วย
เออ แล้วจริงไหมเขาติดสวยจริงป่ะ
ที่สวยครับ เข้า
ผมเห็น
ไม่คือเขาอะเป็นหญิงหล่อที่มีความสวย
อ่า
ก็ดูดีขึ้นเราก็เลยมองว่า
แปลกแปลกแปลกตอนนี้เดี๋ยวกำลังประมวลผลครับ
แต่เราได้อานิสงส์จากเขาไหมแบบว่าเห็นเขาแบบ ดูเฟซดูแบบสุขภาพดีขึ้นแล้วก็อยากจะเข้าตามเขาไหมสำหรับ
ก็จริงๆ ผมก็มีเข้าอยู่ครับ
คือก่อนที่ไปจะเข้าคลินิกได้ อันนี้เข้าเหนื่อยแล้วครับ
อ๋อ มีตัวอย่างมาจากข้างๆก่อน
ใช่เขาบอกเขาเป็นคนแนะนำ
ตอนเราเป็นคนจุดเริ่มต้นก่อน
ใช่
ก็นึกว่าที่บิวไงไม่ใช่สรุปว่า
เป็นนก
ผมเป็นคนบิวผมอาจจะพูดกับเขาประจำว่าเราเป็นผู้หญิงเราจะสวยนะ
เออ
เราต้องก้าวความสวยไปข้างหน้าในทุกๆวัน
เออ
พูดไปเรื่อยๆบอกไปเรื่อยๆ
อย่าเอาอะไรกับผมนะครับ
ทำไมเวลาคนชมสวยไม่นี่หรอมันไม่ใช่แค่จีหรอ
มันแบบ ไม่น่าใช่นะ
เขาเป็นหญิงหล่อเป็นหญิง
เออ
ดู body
หล่อ
อ๋อหรอหรอ
เป็นหญิงหล่อแต่ FC ชอบชมว่าสวยใช่ไหม
มันจะเหมือนแต่ว่าเรา
ไม่ไอ้นี่เลยเป็นแกนนำครับ
แต่เราดูแล้วยังไงบ้างเรารู้สึกแบบดูแล้วก็เพลินดีไหมเห็นแล้วแบบเขาดูดีนะเขาแบบ
เดี๋ยวเรามาคายอ้อหรือเปล่าเนี่ย
ใครว่าใครว่า
ผมก็งงกันนะตอนนี้
เออ
ไม่มันก็ดูดีขึ้นครับแล้วก็เรื่องสุขภาพที่เราเคยเป็นห่วงเห็นเขาดูแลตัวเองเงี้ยเราก็หายห่วง
แล้วก็อย่างปายมีการแบบว่าไปทำปรับบนหน้าแบบเรื่องแบบฟันอะไรเงี้ยให้มันแบบรับหมูยิ่งหรอ
คือทำฟันตั้งแต่ปีต้นปีแล้วครับใช่
แล้วมีอะไรอีก
แล้วก็มีทำฟันแล้วก็มีตัดเหงือกด้วย
ตัดด้วย
อย่างคำว่าตัดเหงือกมันดูน่ากลัวมันจะเป็นเคสใหญ่ นะ
คือมันดูเป็นเคสใหญ่แต่พอได้ไปทำจริงๆเรื่องเราไปทำอยู่ ฮอสเซน หมอก็ดู
เดนมาร์กเหรอ
โอ้ยน้องพี่ฮอสเซนดูแลเราอย่างดีแล้วก็
อ๋อโอเค ครับ
ที่แรกกลัวพอได้ทำจริงๆมันก็ดูสบาย
เราเชื่อเรื่องนี้ไหมเรื่องโหงวเฮ้งหน้าเรื่องอะไร
แล้วมัน
จริงปะ
เราต้องหน้าเราแบบช่วยตรงนี้อะไร
อาจจะไม่ได้รู้ว่าเสริมแต่ก่อนมีแบบ คนแบบอบอริจินเหงือกผมก็เดี๋ยวไปตัดทิ้งเลย
มันเป็นปมด้อยเล็กๆของเขา
คือมีคนมาจี้ปมเราไหม
ที่เป็นครับ
แล้วก็ปฏิญาณว่าเดี๋ยวไปทำอะไรเนี่ยพันหนึ่งไปเลย มีน้ำยังเหลืออยู่
ดีน่า
แล้วมันต้องก็เลยเป็นแบบว่าเราต้องไป recheck อะไรเพิ่มเติมไหม ที่แบบ
ที่เราไปตัดออกมา
หรือทุกอย่างเข้าที่หมดแล้ว
ก็ ทุกอย่างเข้าที่หมดแล้วครับที่จริงไปทำตั้งแต่ต้นปี
แล้วมันปังขึ้นจริง
มันก็กำลังฟ้า
เรามาสักไปก็
ไป
เรามาใครอ้อเรามาอะไรเนี่ย
ไม่อยากรู้ไงว่าพอไปทำแล้วมันดีขึ้นหรือเปล่า
มันก็เสริมสร้างความมั่นใจให้ตัวเอง
งานเยอะขึ้น
แล้วดูดีขึ้น
ก็มีมาเรื่อยๆ
เออ
หรือว่าแบบงานเข้า10 ล้าน 20 ล้าน 30 ล้านอะไรแบบเนี้ยที่แบบเห็นความชัดเจนแตกต่าง
ก็ รอรับโทรศัพท์อยู่ครับยังไม่โทรมาเลย
เอา
มีแผนจะไปทำอะไรเพิ่มอีกไหมครับสำหรับคู่เรา
ทำไมถึงอะไร
หมายถึง หน้าตัวนุ้ยเองอะนุ้ยอยากทำอะไรเพิ่ม
ด้วย
เสริมหล่อเสริมหล่อ
เติมว่าเสริมหล่อเพื่อเรียกคนเรียกงานอะไรอย่างงี้ไหม
อย่างผมนะ ผมอ่ะ ฉีดวิตามิน แล้วก็ นิดๆหน่อยๆทำอย่างอื่นผมไม่กล้า
อาทิเช่น
อะไรเงี้ยทำอะไรเกี่ยวกับหน้าถามว่าอยากทำไหมอยากทำนะแต่ผมกลัว
ศัลยกรรมผ่าตัดเลย ศัลยกรรมผ่าตัดไม่กล้าใช่ไหมที่มัน
ผมกลัวครับใช่ มันก็เลยอยู่แค่นี้ครับ
หรือว่าเรารู้ว่าเราหล่อแล้วแหละเราแบบไม่ต้องทำอะไรแล้ว
ไม่มันมีผู้ใหญ่แนะนำว่าก็ควรทำเยอะควรทำให้มันโอเคกว่านี้นะอะไรเงี้ยผมว่าไม่ยอมไปทำกลัว มันก็เลยอยู่แค่นี้แหละ
เฮ้ยแต่ก็หล่อ
ไปไม่หล่อไหม ไม่เอา
เอ้า มา ตะกี้ก็ยังชมเราเลย
อันทุกคนสวยขึ้นครับเพราะว่าปีนี้เขาว่าเขาจะไว้ผมยาวแล้วก็เป็นการเป็นกำลังใจให้เขา
เออ เลย
ผมจะไว้หนวดไว้ผมนะครับ
เออกี่เมตรไว้ผมยาวกี่เมตร
ทำไมอะเพื่ออะไร
คนที่โปรเจกต์อะไร
ไม่เยอะไม่เยอะเอาไว้ประมาณนี้ประมาณแค่นี้พอ
ทำไมนะทำไมมือไปอย่างนั้น
เปลี่ยนลุคเหรอจะเปลี่ยนลุคเหรอ
เปลี่ยนลุคนิดหน่อยครับ
มีโปรเจกต์อะไรหรือเปล่าที่
ลองดูในชีวิตนี้ ก็ ไม่มีครับเอาตัวไป
อยากไว้
อยากไว้เฉยครับอยากลองเปลี่ยนลุคดูถ้า ไว้แล้วมันเหมือนก็ไว้ต่อไปถ้าไว้แล้วไม่เหมือนก็ตัด
เหมือนอะไร
เหมือนอะไร
อะไรอ่ะ
เหมือนอะไร
ไม่คือ
แล้วมีความหมายว่าจะเป็นอะไร
คือโบคือใช่ไหม
อ๋อคือแบบคือ
ครับ
เหมาะไม่เหมาะหล่อไม่หล่ออะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ครับ เอาใครเอาตัวไหนครับ
ไม่ตัวเรามีต้นแบบไหม
โรงภาพยนตร์ที่6และ7นะครับท่านใดที่ซื้อบัตรชมภาพยนตร์ล่วง
มีต้น
มี reference นะว่าแบบว่า
หน้ามานะครับอยากให้
เอออยากเป็น
อยากแบบ
เข้าไปที่โรงภาพยนตร์ได้แล้วนะครับเนื่องจากว่า
ใช่ แบบ ไทยอะไรแบบ
เออมี reference ไหม
เดี๋ยวนักแสดงจะเข้าไปทักทายโรงภาพยนตร์นะครับ
แบบนี้
ใช่ครับไม่ได้สั่งมันเลย
โรงภาพยนตร์ที่ 6และ 7นะครับ
มันเนี่ยมันเป็นอะไร
ใครที่ซื้อบัตรล่วงหน้ามาอยากให้เข้าไป
แต่ก่อนผมเคยไว้แบบ ก็จะกลับมาไว้แบบนี้แต่ว่าจะยาวกว่าเดิม
นั่ง standby ในโรงภาพยนตร์แล้วครับผม
อะไร
ส่วนแขกผู้มีเกียรติท่านอื่นนะครับทยอยเข้าโรง
ลากใจ
ใช่
ภาพยนตร์ได้เลยเพราะว่า
เอาใส่แล้วก็
ภาพยนตร์จะฉายตรงเวลา
แล้วคุณปายมีแพลจะทำอะไรเพิ่มเติมไหมแบบที่มั่นใจตัวเองขึ้นมากขึ้นแล้ว
20 นาฬิกานะครับภาพยนตร์จะฉายตรงเวลานะครับ ให้ทยอยเข้าโรงภาพยนตร์ได้แล้วนะครับขอบคุณครับ
ตอนนี้แบบ กลัวแล้วครับแต่ตอนนี้แบบ ตอนนี้โฟกัสที่การแข่งขันรถมากกว่าใช่
แล้วแข่งรถเป็นไงบ้างจ๊ะ
แข่งรถสนามแรกบางแสนก็ผ่านไปได้ด้วยดี
ล่าสุดเนาะ
ใช่มีแข่งที่บางแสนเป็น speed circuit แล้วก็มีแข่งที่บางแสนรัส
โอ้ ได้ไปดูไหม
ยังไม่ได้ไปดูครับ แต่ว่าเดี๋ยวต้องมีได้ไปอีกสักหนึ่งสนามแน่นอนแน่นอนครับ
มีแผนไหมครับเพราะว่าเขาจะมีแข่งสนามหนึ่งที่
ที่ภูเก็ตครับ
ภูเก็ต
คือบางแสนนุ๊กเขาไม่อยากไปเขาอยากไปที่ภูเก็ต
โอ้
ไปไกล
ใช่แล้วก็เขาน่าจะขึ้น
ไกลกว่าไกลกว่า
เอา
ไปเชียงใหม่ด้วยใช่ไหม
พูดแล้วนะเขาพูดแล้วนะ ต้องไปไหม
ไกลมากเลยนะไป
ๆถ้าเราจะได้ไปเที่ยวด้วยไงไปพักผ่อนไปสูดบรรยากาศ
ใช่
ก็คือถ้าลุกไปนี่คือเรากำลังใจเรา
พูด อย่างกับอยู่จากนี่ไปรังสิตนะ
คือไปแบบกำลังใจแบบเต็มเต็ม
กำลังใจเรามีแต่นี่เลยใช่ไหม
ก็คือเหยียบนะเหยียบสุดเลยเหยียบทะลุเลย
ใช่ครับ
ก็บอกเข้าไปก็เหยียบแบบนี้แหละแล้วนั่งดูอยู่บนสนามอ่ะ
ก็หมายถึง
รองสุดท้าย
เออ
เหมือนมันกำลังขี่ชมวิวอ่ะ
แรงมาก
แล้วเปิดเพลงแม่บองสีอ่ะ
เออ เอาเหรอ
เฮ้ยแต่ปีนี้ผมเอาแท้แล้วนะครับ
ปีนี้ผมการันตีว่า
เออ
ปายน่าจะมีโอกาสได้ขึ้นแท่นแน่นอน
โอ้เดียว
โพเดียมโพเดียม ขึ้นแท่นขึ้นแท่น
ได้ขึ้นโพเดียมแน่นอน
ก็คือตั้งเป้าหมาย ไปแล้วตั้งเป้าหมายไว้นะก็คืออยากขึ้นโพเดียม
ใช่ปีนี้ก็ขอเชียร์โพเดียม
ให้รางวัลอะไรถ้าจะไปได้โพเดียมจะเตรียมอะไรให้ไป
อัดฉีดหน่อยค่ะ
ของขวัญของขวัญอาทิตย์
เดี๋ยว ไม่ได้
ได้แน่
แน่ๆเหรอ
เลยนะห้องเยอะมาก
เออ
ค่า PaiPaiorio ขึ้นโพเดียมไม่ได้ NookThanadon จะเพิ่ม
พยานพยานเลยพยานเลย
250อ่ะ
เออ
250 ล้านบาท
โอ้
สร้างตัวอะไรนั่นน่ะ ก็กำลังใจดีๆแหละ ขอให้ได้ขึ้นก่อนแล้วกัน
เฮ้ย
ไม่ก่อนค่อยว่ากัน
เดี๋ยวเรื่องกระดาษที่เขาว่ากัน
ใช่ขึ้น
เคยเอาปุ๊บขึ้นโพเดียมปั๊บหายหมด
ให้
เออ แต่ไม่เป็นไรเรามีหลักฐานนะหลายกล้องแล้ว
ให้ปากคายอ้อน
เออฝากใคร
บอกคายอ้อนให้หน่อยเร็ว
โอ้ยสาธุสาธุ
คายอ้อนหน่อยเร็ว
พอแล้ว
คายอ้อนแล้วคายอ้อนแล้ว
ครับก็ฝากให้พ่อนะครับผมเป็นหนังของ พวกเราคนอีสานนะครับผม ตอนนี้ ผมก็รู้สึกว่าไม่อยากให้ FC คิดเยอะนะฮะเพราะว่ามัน เหมือนงานเรา
ใช่แล้วก็ ฝากทุกคนด้วยนะครับ 17 กรกฎาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์เลยคายอ้อของพวกเรานะครับ
ครับ ได้ครับคิดว่าออกมาดีแน่ๆ
ใช่
เพราะว่าพวกเราคนอีสานแล้ว เรื่องไฮอ้อเรื่อง ตำนานเรื่องครูบาอาจารย์อะไรเงี้ยมันย่อมศักดิ์สิทธิ์มากๆและผมคิดว่าพี่โจน่าจะ ทำออกมาได้ดีแล้วก็รวมถึงนักแสดงแต่ละคนคือระดับเทพๆทั้งนั้นเลยก็ฝากด้วยนะครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
นิดเดียว
ไหนบัตรเมย์มา ไหนไปบ้านไป
เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้ว
ไม่ใช่